แดกไปเรื่อยวันนี้ครับผมพามากันอยู่ที่ภูเก็ตครับผม วันนี้นะครับเราจะพาไปหาร้านเด็ดๆร้านอร่อยๆให้ทุกคนได้กินกัน แต่ว่าวันนี้เรามีแขกรับเชิญหนึ่งคนครับก็คือพี่คนขับรถตู้ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับพี่ชื่ออะไรครับผม
ชื่อเอกครับผม
วันนี้พี่มีร้านเด็ดๆอะไรแนะนำบ้างครับ
โอ้โหวันนี้เลยมาภูเก็ตพลาดไม่ได้เลยนะ
ครับ
พี่แนะนำเลยนะขนมจีนสะพานหิน
ทีเด็ดเลย
ประมาณอาหารเนี่ยมันจานหนึ่งสามสี่สิบบาทเองภูเก็ตไม่ได้แพงที่คิด
ราคา เดี๋ยวเรามาดูคลิปนี้กันครับว่าเราจะพาไปกินร้านอาหารอะไรบ้าง แล้วก็ราคาที่แบบว่าเออน่าจับต้องได้ แล้วก็ราคาที่แบบว่าไม่ได้สูงเกินไป และจะอร่อยแค่ไหน เดี๋ยวเราตามไปดูร้านแรกกันเลยครับผม เราก็ได้เดินทางมาถึงร้านขนมจีน
สะพานหิน
สะพานหินโอเค
อ่าใช่ครับเดี๋ยวอยู่ในตัวเมืองภูเก็ตเป็นร้านบ้านๆนะฮะเป็นร้านคนพื้นที่ทานได้
ครับ ชิวๆครับผม
ที่เขาว่าแพงๆนะฮะลองมาร้านนี้ดูก่อน
ครับ
นะจะได้ลบคำว่าแพงจากภูเก็ตไปเลย อ่าฮะ
เดี๋ยวให้พี่เขาพาเข้าไปดูครับว่า
เดี๋ยวเดินมาดูนะฮะว่าการสั่งจะเป็นยังไงที่นี่ยังไม่เหมือนภาคกลางนะที่นี่จะต้องเดินไปหยิบกันเอาเองพนักงานตักให้เราเรามาเดินโต๊ะเองครับไม่ได้เสิร์ฟให้
ใช่ อ๋อ อ๋อ โอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน
โอเคครับผม ไป อันนี้ก็จะเป็นราคานะ ราคาตามหน้านี้เลยนะครับมันก็ไม่ใช่ว่าแพงเห็นไหม น้ำยานี่น้ำยานี่อร่อยนะน้ำยาพริกหวานเนี่ย แล้วก็แกงเนื้อแกงปูเนี่ยฮะจะมีปูอย่างนี้มานะฮะจะเป็นห้าสิบบาท อยากกินอะไรก็สั่งได้เลยขนมจีนนี่จะวางไว้สั่งอะไรตักร้านให้เราครับ ไปเดี๋ยวไปเสิร์ฟกับพิธีกรของเราแล้วกันนะ
แล้วก็นี่คืออาหารที่เราสั่งมาทั้งหมดครับผม เอ่อ ที่เราสั่งมานะครับก็จะมีน้ำยา ก็คือน้ำยากะทินั่นแหละครับครับผม
น้ำยาน้ำน้ำยากะทิภาคกลางนะฮะที่นี่เขาเรียกเป็นน้ำยาเฉยๆ
ครับ
นะครับ
แล้วก็ของพี่นี่จะเป็นอะไรนะครับ
เป็นอันนี้จะเป็น น้ำยานะครับราดกับน้ำพริกหวาน
ครับ
นะฮะจะเป็นอ่าเขาเรียกว่า คนใต้เขากินแบบนี้พี่มาอยู่ที่นี่แหละพี่ก็ได้กินแบบนี้เหมือนที่เขากินกันน้ำยาผสมครับไปส่องน้ำเลยนะฮะ
อ๋อ ครับผม ครับ แสดง อืม ครับผม แล้วก็อันนี้ก็จะมีเป็นน้ำยาปูโอ้โฮปูที่นี่มาเป็นตัวเลยนะครับ
น้ำยาปูครับ
โอ้โฮมาเป็นตัว
ครับ
ครับผมแล้วก็อันนี้จะเป็นน้ำยาเนื้อ
ยาเนื้ออ่าจะบอกว่าทีเด็ดของเขานะครับไม่ได้มีแค่เอ่อขนมจีนนะฮะ
ครับผม
นี่เลยนะฮะเดี๋ยวลองดูนะฮะแกะให้ดูแกะให้ดูขออนุญาต
เขาเรียกว่าอะไรนะครับ
เอ่อห่อหมกครับผมห่อหมกทางทางภาคใต้เนี่ยจะขึ้นชื่อเลยครับ
อืม
เนื้อจะนิ่มมากครับนี่นะฮะ
โอ้โฮ
แล้วก็เดี๋ยวขอโทษนะฮะเดี๋ยวแบะให้ดูหน่อยนึงเนี่ยฮะดูฮะนุ่มอย่างนี้เลยฮะมันจะไม่จะไม่ด้านนะฮะ
อืม นุ่มมากครับ
เดี๋ยวต้องลองดูว่าจะเป็นยังไง
ครับผมเออ
อ่ะฮะนี่แกะให้แล้ว
แล้วอันนี้ที่ผมเห็นตรงหน้าเนี่ยมันมีอย่างหนึ่งที่ผมไม่เคยเห็นที่กรุงเทพคืออันเนี้ยครับผม
อันนี้คือปลาชิงชังครับ
ปลาชิงชัง
อันนี้ปลาชิงชังนะฮะ
ครับผม
จะเป็นปลาชิงชังเป็นกินคู่ขนมจีนนะ
อืม ทั้งหมดเนี้ยคือเครื่องเคียงที่เขาแถมมาให้เราเลย
ใช่ครับผมไปเอาได้ที่ตู้เย็นเลย
ผมไม่ว่าจะมาคนเดียวหรือจะมาหลายๆคนก็สามารถเอามาได้หมดเลย
ใช่ครับ สามารถเอาไปหยิบไปกินได้เลยทุกคนจะมีเท่าเทียมกันหมดจะเป็นถาดแล้วมาตั้งไว้ให้เรากินกันเอง
อืม ครับผม โอ้โฮที่นี่เขาไม่หวงเครื่องเลยนะครับคือแบบว่าให้หมดไม่ว่าจะมากี่คนมาคนเดียวก็สามารถกินได้หมดเลยครับผม
ไม่ห่วงครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับผมแล้วก็ที่นี่เห็นพี่บอกว่าที่นี่เขาจะมักจะกินขนมจีนคู่กับอ่าห่อหมกไม่ก็
ห่อหมก ทอดมันแล้วก็ทอดมัน
ไก่ทอด ครับผมแล้วก็ไก่ทอดแล้วไก่ทอดที่เนี่ยผมจะบอกว่ากรอบ ฟังจากเสียงแล้วกรอบแล้วก็ร้อนตลอดเวลาอาถึงเขาจะทอดไว้แล้วนะครับแต่ก็กรอบร้อนไม่ได้แบบว่าเย็นเจี๊ยบขนาดนั้นครับผมเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันเลยครับว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง
ใช่ ใช่ครับ แต่อยากอยากให้ชิมนะครับ
ครับ
แนะนำเลยว่า ไอ้นี่เลยปลาชิงชังอย่าลืมโรยไส้หน่อยนึง
อ๋อ ปลาชิงชังใช่ไหมครับโอเคครับผม
มันกินคู่กันนะ
ได้ครับผม
ลองดูครับ
ปลาชิงชังครับผม
เอาละครับผมจ้วงแล้วนะหิวไม่ได้
เอาเลยครับ
ไม่ได้กินตั้งแต่เช้าแล้ว
ได้เลยครับ
รอกินอยู่ ไม่มั้งเป็นไงมั้ง
อืม
เอาเรื่อง
อืมน้ำยาที่นี่ รสชาติเขาจะแตกต่างกับกรุงเทพนะครับน้ำยากะทิที่นี่เขาจะออกอืม ไม่ได้หวานเลี่ยน
ใช่ครับ
จะมีรสชาติเผ็ดเสริมขึ้นมานิดหนึ่ง
ครับ
เอ่อรสชาติเนี้ยผมหาไม่ได้ที่ในกรุงเทพเลยนะพี่
ใช่ครับต้องเป็นทางเกี่ยวกับทางภาคใต้เท่านั้นครับ
อืม
แต่ภูเก็ตเขาขึ้นชื่อขนมจีนอยู่แล้วฮะ
เดี๋ยวเราขออนุญาต
อยากแต่ขออนุญาตเลย
อ๋อ
แนะนำเสนอเลยเราตักนี้กินก่อนเลยฮะ
ผมลืม อันนี้เป็น
อ่าห่อหมกครับ
ห่อหมก ครับ
ลองดูนะลองดูแล้วกินแล้วบอกไปเลยรสชาติเหมือนภาคกลางไหม
อันนี้เป็นห่อหมกอะไรนะครับ
ห่อหมกป่าครับปลาฝั่งนี้ครับ
ห่อหมกปลา นุ่มมากเลยแค่ดูดูดิเด้งแบบอื้อฮืออื้อฮือครับผมลองกินครับ
เป็นนี่เป็นเนื้อนะไม่ได้เป็นหัวนะ ครับผมลองดูครับ
อืม
เป็นไง นุ่มไหม
ละลาย
อ่าละลายครับ
อืมละลายในปากเลยครับ อร่อย
จริงๆอยากให้มาลองกันมากเลยนะ
ครับผม เชิญชวนเนาะร้านเนี้ย
ของดีจริงของดีจริงไม่ดีจริงนี่ด่าได้เลยนะฮะ
<chuckles> เดี๋ยวเราขอลองกินกันก่อนครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะมาบอกเวลาเปิดปิดร้านกันครับ
อ่ะ ไปครับ โอ้โหสุดยอด
ครับผม แล้วเดี๋ยวเราจะมาบอกค่าเสียหายของร้านนี้กันนะครับ บิลออกมา ทั้งหมดเนี่ย เยอะมาก
เยอะครับ กินกันต้องบอกก่อนว่ากับทีมงานด้วย
ใช่ครับผม
กินกันหมดห้าคนนะฮะ
ครับ ค่าเสียหายที่โดนไปทั้งหมดแค่ สามร้อยหกสิบเจ็ด บาท
อ่า
อืม
ถูกไหมฮะสองร้อยหกสิบเจ็ดบาท
ถูกมาก
ห้าคนนะฮะ
ขนมจีนเขาจานละ สี่สิบห้าสิบบาทเอง
สี่สิบสี่สิบห้าสิบบาทนะมันจะแพงสุดก็แค่น้ำยาปูนะฮะที่เรากินกันนะฮะห้าสิบบาททุกอย่างอะสี่สิบหมดเลยแล้วก็ไก่ทอดก็ยี่สิบสามสิบบาท
ใช่ครับผม อืม ครับผม ครับผม
อ่าทีเด็ดก็คือห่อหมกเนี่ย
ใช่ครับ
ไม่เกินยี่สิบ
ครับผม
ถูกมากครับ
โอ้ ถูกมากครับ
ทางภูเก็ตนี้มีให้เราเลือกสรรแบบจะแพงจะถูกอยู่ที่เราเลือกนะฮะ
ครับ ใช่ จะบอกว่าร้านนี้นะครับ เปิดทุกวัน เปิดเวลาประมาณ เก้าโมง
ถึงหนึ่งทุ่ม
หนึ่งทุ่มครับผม
นะครับ
แล้วก็จะปิดทุกวันที่กินเจ
จะปิดช่วงจะปิดช่วงเทศกาลครับหนึ่งปีปิดหนึ่งครั้งครับผม
ครับผม ครับ หรือถ้าใครไม่แน่ใจหรือว่าไม่ชัวร์ ทางร้านมีเพจ แฟนเพจ Facebook ครับผม
นะครับ
ชื่อก็ตามชื่อร้านเลยครับ ก็คือขนมจีนสะพานหิน
ใช่ครับผม
ครับผม สามารถเข้าไปเช็คหน้า Facebook ก็ได้ครับผม
ครับผมจะถามว่าเมื่อกี้บางคนไม่รู้ location นะครับ
ครับผม
เข้ามาในเมืองเลยตรงเข้ามาในเมืองเลยเลยเมืองเก่ามานะครับประมาณสักไม่เกินสี่กิโล
ครับ
ถ้าแม่ไปไม่ถูกจริง search หาเลยขนมจีนสะพานหิน
ครับผม
หรือว่าขับมานะครับเจอวงเวียนนะฮะวงเวียนวงเวียนหอยนะฮะแล้วก็เลี้ยวขวาเลยฮะจะเจอเลยฮะร้านจะเป็นร้านใหญ่ๆเลยฮะ
โอเคครับ เดี๋ยวร้านต่อไปจะพาไปร้านไหนครับผม
ไปกินขนมหวานอีกทีนะฮะโอ้โหตอนนี้สายหวานครับเดี๋ยวไปรอกันที่ร้านโอเอลนะฮะต่อสุนทินครับผมร้านนี้
อืม อ๋อ
generation ที่สามแล้วเดี๋ยวไปชิมกันนะฮะ
โอเคครับผมไปครับ
ครับผม ไปแล้วฮะ
และร้านที่สองของเรานะครับ ก็คือโอเอ๋วเจ้าเก่าครับผม โอเอ๋วเนี่ยเขาบอกว่าเป็นของที่เดียวที่มีในภูเก็ตจังหวัดอื่นเนี่ยจะไม่มี จะเป็นคล้ายๆน้ำแข็งใส แต่ว่าออกเป็นเชิงวุ้นๆนิดนึง เดี๋ยวเราจะมาถามเขาครับว่าทำมาจากอะไรครับผมครับผมก็ได้มาแล้วครับ โอเอ๋วของขึ้นชื่อจังหวัดภูเก็ตร้านนี้เป็นเจ้าแรก
ใช่ครับผมเป็นเจ้าแรกที่อยู่ในจังหวัดภูเก็ตครับเป็นร้านแปรี่ฮะอยู่ซอยตอกสุนทิศนะใครจะเดินเมืองเก่าไงครับออกมาทางเส้นถลางมาทางถนนกระบี่เลี้ยวขวานะครับจะเจอร้านขายสังฆสังคโลกสังฆภัณฑ์นะฮะอยู่ด้านหน้าปากซอยนะใช้พวก souvenir นะครับแล้วก็เดินเข้ามาในซอยครับเป็นร้านรถเข็นนะครับขนมหวานท้องถิ่นนะฮะคล้ายๆกับขนมน้ำแข็งใสนะครับอ่าแล้วก็จะทำมาจากมะเดื่อเถานะครับผสมกับกล้วยน้ำว้านะ
นี่ครับ
นะครับความเป็น ความ
คือเท่าที่ผมเห็นเนี่ยคือหน้าตาเขาเนี่ยถ้าคนกรุงเทพเห็นเนี่ยมันก็จะคล้ายๆน้ำแข็งใส
เป็นเหมือนวุ้นนะฮะ ใช่ครับ
แต่มันไม่ใช่น้ำแข็งใส
ไม่ใช่น้ำแข็งใสครับ
ครับ เพราะเนี่ย
เชิญ
ตัว signature ที่ผมเห็นเนี่ยที่ตอนไปดูตอนเขาทำมาเนี่ยที่เขาตักเนี่ยเนี่ยครับมันเป็นคล้ายๆวุ้น
ใช่ครับ
แต่ว่าพี่บอกว่าทำมาจาก
อ่าก็เป็นทางทางที่ร้านบอกว่าเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งแต่เราซื้อมาแล้วนะ มันเป็นมะเดื่อเถา
มะเดื่อเถา
นะครับ ผสมกับกล้วยน้ำว้านะฮะ
อืม
ก็คือพวกนี้ก็จะแบบถามเขาแล้วเมื่อกี้บอกว่าเออ เป็นผลไม้ชนิดหนึ่งแต่เรารู้มาแล้วฮะ
เท่าที่ผมดูมานี่เขาบอกว่ามันเป็นเมือกของกล้วย
สุดลับ น้ำว้า
เมือกอืม
ใช่ครับกล้วยน้ำว้ามาผสมกับมะเดื่อเถานะก็กลายเป็นวุ้นฮะ
ครับผม ครับผม
ลองชิมดูฮะมันจะมีข้างในก็จะมีหลากหลายนะ
ครับผม
เป็นไงบ้าง
ถ้าที่ผมกินนะครับถ้าถ้าให้พูดเลยก็คือน้ำแข็งใสดีๆนี่เองใช่ครับผม
น้ำแข็งใช่ครับ แต่ว่าน้ำแข็งใสเนี้ยจะไม่ได้ใส่นม
ใช่ครับผม
นะคนกรุงเทพมาเราต้องเราจะกินผมจะบอกเคล็ดลับในการกิน โอเอ๋วนะ คุณต้องลืมไอ้นี่ก่อนเลยครับลืมว่าเป็นน้ำแข็งใส
ใช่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 
คุณต้องลบน้ำแข็งใสทิ้งไปในหัว
เพราะถ้าเรามองมองว่ามันเป็นน้ำแข็งใสอะมันก็คือน้ำแข็งใส
มัน มันจะไม่อร่อยเลย
ใช่ครับผม
อ่าเพราะว่ามันจะหวานสู้น้ำแข็งใสไม่ได้
ครับ
แต่ว่าคนใต้เนี่ยสมัยก่อนเขาพวกคนงานกุลีเมืองอ่ะหรือว่าคนงานเมืองเนี่ย เขาเอาไว้กินกระหายคลายร้อนดับร้อนใน
อ่าใช่ใช่
นะฮะเป็นความเป็นความแบบว่าที่นี่มันอากาศมันร้อนไงกินแล้วมันสดชื่น
เพราะว่าใช่ใช่เมื่อกี้กินแล้วมันสดชื่นเลย
ข้างในจะเย็น ครับผม
ครับผม
ก็เป็นของขึ้นชื่อเลยนะ
ครับ
ถ้าใครอยากจะมากินเจ้าแรกนะครับตามที่บอกเบื้องต้นเลยนะฮะชื่อร้านแปรรี่นะฮะ
ร้านนี้เปิดกี่โมงปิดกี่โมงครับผมผม
บ่ายโมงถึงห้าโมงเย็นครับบนนะ
ใช่ครับผมบ่ายโมงถึงห้าโมงเย็นครับผมหลังจากมากินขนมหวานเสร็จปุ๊บร้านต่อไปที่พี่แนะนำจะเป็นร้านอะไรครับผม
จริงๆแล้วนี่จะพาไปกินโอตาวครับเป็นหอยทอดภูเก็ตอ่าร้านนี้เป็นเป็นหอยทอดนี่แหละเหมือนหอยทอดเลยนะแต่เขาใส่หอยตีบนะฮะใส่เผือกนะครับผัดเผ็ดๆเดี๋ยวเราไปดูกันนะคนภาคกลางไม่เคยกินแน่นอนไปดูเดี๋ยวไปดูความแปลกกันครับเมนูนี้นะ
ครับผมและตอนนี้ครับเรามาอยู่กันที่ร้านที่สามครับผมเราอยู่กันที่ไหนครับพี่
อ่าแถวนี้เขาเรียกพูนผลนะฮะ
คุณผล
ครับผมเราจะมากินที่โอเตาที่พูนผลซอยเจ็ดตอนนี้ก็จะเป็นที่ผมบอกตะเกียเบื้องต้นว่าจะเป็นหอยทอดนะฮะแต่หอยทอดภูเก็ตจะเป็นโอเตา
อืม ครับผม
ไม่ต้องใส่ซอสนะฮะทีเด็ดมากเลยนะมาใส่หอยตีบใส่แป้งใส่เผือกครับไปชมกันครับไป
ครับผม ก็ได้มาแล้วครับผมโอตาวครับผมส่วนประกอบของเขาเนี่ยเท่าที่ผมไปยืนดูมา
อ่า
มันทำด้วยเผือก
เผือก
ไข่ไก่
ไข่ไก่
แล้วก็เขาเขียนว่าหอยนางรมตัวเล็ก
จริงๆมันชื่อหอยตีบ
หอยตีบอ๋อมันคือหอยตีบ
อ่านะฮะ เป็นหอยตีบครับที่นี่เป็นอาหารส่วนใหญ่ก็กินกันมื้อเย็นนะ
ครับผม อ๋อกินกันมื้อเย็นครับ
เป็นมื้อเย็นมื้อเย็นแล้วก็ที่นี่จะเป็นรสชาติที่ไม่เหมือนหอยทอดภาคกลางแน่นอนจะมีความแปลกนะฮะใส่เผือกไง
แต่สำหรับตัวผมนี่ถ้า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 เป็นตัวผมนะ
อ่า
ผมมองต่างจากภาพของหอยทอดเลยเพราะว่า ด้วยความที่มันใส่เผือกด้วยแล้วก็ถ้าหอยทอดมันต้องเป็นแพ
ใช่ ใช่ครับ
แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นเหมือนกับไม่ได้เป็นแบบว่าให้ texture กรอบจะเป็นนิ่มๆครับผมแล้วก็ที่เขาโรยมาเนี่ยที่ผมเห็นอันนี้มันคืออะไรครับพี่
ใช่ แต่ว่า กากหมู
อ๋อกากหมู
กากหมูครับเขากินกับกากหมูจะมีกากหมูขายเสริมนี่ตามติดเสานี่เห็นไหมฮะแล้วก็เราพูดทั้งหมดแล้วนะว่ามีอะไรบ้างนะ
อืม อ๋อแล้วแล้วผมว่าสังเกตอีกอย่างหนึ่งคือที่มันไม่เหมือนหอยทอดเนี่ยคือมันมีความเผ็ด
รส ใช่ใส่พริกไม่ต้องเติมซอสเลย
อา ครับ
กินกันได้เลยครับ
ครับมันมีความเผ็ดคือถ้าถ้าเป็นปกติของเขาเนี่ยคือเขาจะทำเผ็ด
กลางเผ็ดมากเผ็ดน้อยอ่า
ถ้าใครไม่กินเผ็ดนี่ต้องสั่งเผ็ดน้อยนะครับเพราะว่าผมไปยืนดูมานี่สั่งปกติเนี่ยโอ้โฮใส่พริกแบบเผ็ดมาก
อ่า ชุนไหม
ฉุนมาก
อ่าหน้าเตาชุนมาก
โอ้โฮตากงตากล้องเมื่อกี้โอ้โฮหงายหลังเลย <chuckles> ลองกินกันครับโอต๊าวครั้งแรกของผม
อ่าฮะ ครั้งแรกเลยเหรอ
ใช่ผมไม่เคยมาภูเก็ตเลยอันนี้คือครั้งแรกเลย
อุ้ย ดีโชคดีมาเจอพี่อะเนี่ย
อืม <chuckles> ครับ
<laughs> ขายของหน่อย
<laughs>
<laughs> ดูนะฮะสอง สองอันนี้นะคนละสี่นะฮะ
ใช่ครับผมของผมเป็นเผ็ดน้อย
นี่เด็ก เผ็ดเด็กฮะ
<chuckles>
นี่เผ็ดโตหน่อย
อ้อ
<laughs> ลองดูฮะ
ครับ
รสชาติเป็นไงครับ
มันความรู้สึกมันคล้ายๆกับ ผัดซีอิ๊ว
อ่ะอารมณ์อารมณ์คล้ายๆอืม
อืม ใช่อารมณ์คล้ายๆผัดซีอิ๊วแต่ว่า จะมีความนิ่มของเผือก
ใช่
เข้ามาเสริมทำให้มันรู้สึกว่าแตกต่างออกไป
ครับ และมีสิ่งหนึ่งที่ทางทางภูเก็ตเนี่ยเวลาเวลาทำเนี่ยสังเกตดูว่าจะมีกลิ่นกระทะ
อืม
อ่าหอมไหม
อืมใช่ หอมครับ
หอมกลิ่นกระทะลองลองดูว่าเนี่ย ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นเมนูที่แบบอร่อยครับแล้วก็แปลกแล้วจะบอกว่า
ใช่ครับ
คนทางภูเก็ตเนี่ยชอบกันมากเลยฮะชอบทานกันมื้อเย็นนะฮะ
อร่อยครับผมอื้อฮือกลางเย็นครั้งแรก
อร่อยมาก
ถือว่า ใช้ได้เลย
แสดงว่า มาถึงภูเก็ตแล้วนะ
ใช่ครับผมอ๋อ
อ่ากินอย่างนี้
แสดงว่าของที่เราไปกินมาวันนี้สามอย่างนี้คือเท่ากับว่ามาถึงภูเก็ตแน่นอน
ถึงภูเก็ตแน่นอน ปักหลักเลย
อืมแสดงว่าถ้าใครที่มาแล้วแบบว่าไม่ได้กินของสามอย่างนี้มาไม่ถึง
ไม่ถึงแน่นอนเลย
ครับผม
จะบอกว่าของพวกนี้นะหากินได้ตามซอยแค่นั้นแหละ
อืม
อ่าร้านใหญ่ๆนะมันก็มีแต่รสชาติไม่เหมือนกันแน่นอนครับ
อืม อ๋อแสดงว่าของเนี่ยถ้าตามซอยเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าผู้บุกเบิก
เอาจริงๆแล้ว
อืมเป็นพื้นเมืองเลยอ๋อก็ถ้าใครที่แบบว่าตามหาของกินแบบนี้
อืม ใช่
หรือว่าของกินที่เป็นของจังหวัดภูเก็ตเลย
พื้นของของพื้นเมือง
แนะนำว่าหากินตามซอย
ตามซอยฮะ
ตามร้านชาวบ้านดีกว่า ใช่
จะมากินได้ช่วงเย็นๆนะฮะเปิดสี่โมงถึงสี่ทุ่ม
ครับผม ราคาก็ไม่ได้แพงครับ ถ้าเป็นธรรมดาเนี่ยจานละ หกสิบ บาท
หกสิบบาท
ครับผม แล้วก็ถ้าเป็นพิเศษ พิเศษของเขานี่คือใส่ไข่สองฟอง
ใช่ครับ
ครับผม
ก็เจ็ดสิบบาทสุดท้ายก็อยากจะบอกว่ามาภูเก็ตนะฮะของพวกนี้นะหากินได้ทั้งร้อยนี่เน้นเลยนะฮะให้มากินนะฮะ
อืม ใช่ครับ
ไอของที่แบบภาคกลางมีเราไม่ต้องไปเน้นเลยนะฮะโอตาวฮะลองดูครับ
ครับ วันนี้ที่เราพาไปทั้งหมด สาม ร้านเนี่ยครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นของที่กรุงเทพไม่มี จังหวัดอื่นไม่มี
ใช่ครับ
เราพามาเฉพาะของที่มีที่จังหวัดภูเก็ตโดยเฉพาะเลยครับ
ใช่ครับ
ถ้าใครได้ดูคลิปนี้แล้วมาภูเก็ต ผมอยากให้มาทุกร้านเลยครับผม ครับผม ถ้าใครที่อยากมากินของอร่อยๆแบบนี้ ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน ก็ขอแนะนำเป็นพี่เขาครับผม สามารถติดต่อได้ที่
รถตู้ให้เช่าภูเก็ต ดอท คอม นะครับเป็น Facebook นะครับ
ครับผม ครับผม
ฝากฝากฝากไอ้ขึ้นขึ้นตรงนี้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 ให้ด้วยนะ
<laughs> ได้ครับผม
ไม่ต้องวางแผนนะฮะเดี๋ยวเราวางแผนให้ได้
อา
นี่ฝากด้วยนะครับ
อืม แนะนำเลยครับ พี่เขาแนะนำทุกร้าน
ได้ครับเป็นอาหารพื้นเมืองแน่นอนอยากให้ถึงภูเก็ตจริงๆไม่อยากให้ใช้คำว่าภูเก็ตของแพงนะครับ
อร่อยทุกร้าน ครับผม ครับผม
อยากให้กินของแบบชาวบ้านกินของถูกๆนะฝากด้วยครับ
ใช่ครับผม สำหรับแดกไปเรื่อย อี พี นี้นะครับ อยู่กันที่ภูเก็ต ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม อี พี หน้าเราจะพาไปร้านไหน จังหวัดไหน ขอฝากกดไลค์ แล้วก็กดแชร์ กด Subscribe ให้เพจเที่ยวไปเรื่อยด้วยครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ